ลองเซตสกินแคร์เคลียร์สิวให้ผิวแฮปปี้แบรนด์น้องใหม่จาก Happy to the Skin ตอบโจทย์คนเป็นสิวด้วยสารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนนะคะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีซิลิโคนราคาแค่หลักร้อยเองคุณถูกนะจะ work แค่ไหนเดี๋ยวชมในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณคุณที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์รักษาสิวแบบงบประหยัดอยู่คลิปนี้หม่องพาไปทำความรู้จักกับแบรนด์น้องใหม่ Happy to the Skin นะคะ วันนี้มารีวิวทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันเคลมว่าช่วยลดสิวโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะคะ Happy to the Skin Ever Clear Acne Fighting Treatment Serum นะ หลอดเขาก็จะออกแนวแบบ clean clean นะคะ ขาวฟ้าเทาประมาณนี้ เคลมว่าเป็นเซรั่มที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายนะคะ ช่วยดูแลสิวปัจจุบันรวมไปถึงป้องกันการเกิดสิวใหม่ในอนาคตด้วย สามารถช่วยซ่อมแซมผิวที่ถูกทำลายจากสิวเนี่ยค่ะให้แข็งแรงขึ้นนะคะ สารออกฤทธิ์หลักๆที่ใช้เลยก็คือ salicylic acid ค่ะ salicylic acid เป็น บี เอช เอ เนาะก็นิยมในหมู่ของคนที่เป็นสิวอยู่แล้วนะคะ จุดเด่นก็คือว่าเขาเป็นสารที่มีคุณสมบัติละลายไขมันในรูขุมขนได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดการอุดตัน แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวได้นะคะ สูตรนี้ใส่มาถึง สองเปอร์เซ็นต์ คุณ ซึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงตามงานวิจัยนะคะ ว่าสามารถช่วยลดสิวแล้วก็ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นได้ ตัว salicylic เองนะคะ ถึงจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะ แต่ก็มีงานวิจัยว่าปลอดภัย สารตัวที่สองคือ BIFIDA FERMENT LYSATE ได้จากการหมักของเชื้อ Bifida เนี่ยค่ะทำหน้าที่มาซ่อมแซม ดี เอ็น เอ นะช่วยฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรง ก็คือมาช่วยเสริมสร้างสภาวะสมดุลในผิวนะคะ ช่วยเพิ่มความทนทานให้ผิวอะค่ะ จากการที่ถูกทำร้ายด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆ มีสารสกัดจากรากของ Sophora flavescens นะคะ หรือว่าจะเรียกว่ากู่เซินก็ได้ เป็นสมุนไพรจากจีนที่มาช่วยลดการอักเสบของผิวมาช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีรายงานว่าเขาสามารถไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสแล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้ด้วย มี witch hazel นะคะ ซึ่งเป็นสารอีกตัวที่รู้จักกันดีในหมู่คนที่เป็นสิวเลยนะคะ เพราะ witch hazel เนี่ยค่ะมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวนะ แถมเขายังมีฤทธิ์ช่วยควบคุมความมันที่ผิว เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาหน้ามันเนี่ยสูตรนี้ก็ใช้ได้ มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตมาคอยให้ความชุ่มชื้นผิว มี allantoin ใส่มาด้วยนะคะ คุณก็มาช่วยลดการระคายเคืองมาช่วยปลอบประโลมผิวเนอะเซรั่มเนี่ยเป็นเนื้อเจลใสค่ะคุณบางเบาเกลี่ยง่ายสบายผิวเลยหมองทาแล้วไม่รู้สึกเหนอะหนะนะหมอว่าให้ความชุ่มชื้นผิวดีไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ หลังจากใช้เซรั่มเสร็จแล้วนะคะ แนะนำว่าควรใช้เป็นเซตคู่ก็คือใช้มอยเจอไรเซอร์ต่อเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงให้กับผิวนะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้ Happy to the Skin Ever Clear Skin Perfecting Moisturizer ค่ะ จุดเด่นของตัว Moisturizer เนี่ยค่ะเขาก็จะมี พี ซี เอ นะคะ มาต้านเชื้อแบคทีเรียต้านการอักเสบที่ผิว Zinc พี ซี เอ เนี่ยสามารถที่จะควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ ซึ่ง Zinc ซี พี เอ เองก็มีงานวิจัยนะคะ เขาให้อาสาสมัครที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยทา Zinc พี ซี เอ วันละสองครั้งเป็นเวลา หก สัปดาห์นะคะ พบว่าที่หน้าผากกรามคางเนี่ยสิวอักเสบลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีตัว Camellia Sinensis Leaf Extract เป็นสารสกัดจากชาเขียวนะคุณคุณ เป็นสารออกฤทธิ์อีกตัวเหมือนกันนะคะ ที่หลายๆสูตรนิยมนำมาใช้ในการต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว มีไนซินาไมด์หรือว่าวิตามิน บี สาม นะคะ จริงๆหลายๆสูตรก็ใส่ไนซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม นะ แต่ว่าจุดเด่นของ Happy to the Skin เลยคือใส่ไนอาซินาไมด์มา Max Dose นะ ก็คือใส่มา สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่เลยค่ะ ซึ่งไนอาซินาไมด์เขามีสรรพคุณกว้างมากเลยคุณ แต่ต้องดูเปอร์เซ็นต์ที่ใส่ว่าสามารถที่จะช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง ในกรณีที่ใส่มา max dose ที่อย.กำหนดคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะสามารถช่วยดูแลผิวได้ครอบคลุมเลย คือลดการเกิดสิวควบคุมความมันช่วยให้ผิวกระจ่างใส อันนี้ก็จะไปเสริมฤทธิ์กับ zinc พี ซี เอ ในการทำงานอีกทีนะคะ มี Bifida Ferment Lysate เหมือนกับตัวเซรั่มด้วยนะ มาช่วยให้ผิวแข็งแรงเนาะ มีโซเดียม พี ซี เอ ที่เป็นสารในกลุ่ม เอ็น เอ็ม เอฟ เนี่ยค่ะ มาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิว แล้วก็เสริมฤทธิ์ด้วย butylene glycol อีกตัวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้เช่นกัน ตัวเนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้นกว่าสูตรเซรั่มนะคะคุณ คือเวลาทาเนี่ยต้องรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวครีมเขาก็จะซึมที่ผิวค่ะ หลังทาให้ความรู้สึกชุ่มชื้นผิวได้ทันทีเลย เป็นสูตรที่ไม่มีซิลิโคนนะคะ เพราะฉะนั้นหมดกังวลเรื่องการอุดตันได้ ตัวหม่องใช้สองสูตรคู่กันนะ ก็คือทาเช้าเย็น เวลาที่ทาลำดับในการทาก็คือทาก่อนลงมอยเจอไรเซอร์ตัวอื่น ส่วนในแง่ของการลดสิวซึ่งเป็น benefit หลักของเขาเลยเนี่ยนะ หม่องว่าสิวหม่องขึ้นน้อยลงนะ สิวอุดตันก็น้อยลง อย่างแบบบริเวณคางเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าสิวอุดตันน้อยลง ผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้น ผิวมันน้อยลง อย่างช่วงที่เป็นประจำเดือนเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีสิวบุกสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โอเคหม่องชอบตรงที่พอผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ รวมถึงเขามีสาร whitening หน้าก็ดู bright ขึ้น หม่องใช้สองสูตรคู่กันเนี่ยมาสักพักแล้วนะคะ ไม่มีคันยุบยิบ ไม่มีแพ้ ไม่มีอาการผื่นแดงใดๆนะคะ สีที่เขาใส่มาเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์ไม่ได้อันตรายนะคุณมันก็คือ active หนึ่งในเครื่องสำอางปกติเลยอะค่ะ ก็สามารถทำให้ลดโอกาสการระคายเคืองจากสีไปได้อีก โดยรวมแล้วก็เป็นสูตรที่ตอบโจทย์คนที่เป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่าย รวมถึงคนผิวผสมแบบนี้ค่ะ ก็ใช้ได้ คือนอกจากสามารถช่วยลดสิวแล้วก็มาเติมความชุ่มชื้นให้ผิวก็ลดโอกาสที่จะผิวมันลงได้อีกด้วยเนาะ ถ้าเป็นสูตรเซรั่มเนี่ยค่ะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตรนะคะคุณราคา ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ในขณะที่ถ้าเป็นสูตรมอยเจอไรเซอร์ค่ะ สูตรมอยเจอไรเซอร์เนี่ยค่ะ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ คุณคุณที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Facebook Instagram ก็มี ใครที่เล่น Twitter ทาง Twitter ก็มีนะ หรือว่าจะเป็นที่ ไลน์ ก็ได้นะคะ สะดวกดี เป็นสูตรที่หมองก็ว่าเขาช่วยเรื่องสิวได้ดีอีกสูตรหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับราคาหลักร้อยเนี่ยถูกและดีเลยนะ คือถ้าเราดูสารสำคัญที่เขาใช้เนี่ยใส่สารที่ช่วยฆ่าเชื้อคุมมันช่วยลดการอุดตันก็ครบวงจรสิวเลย สารที่เลือกใช้ก็เป็นสารที่มีงานวิจัยรับรองในแง่ของประสิทธิภาพนะคะ อาสาสมัครที่เข้ามาทำการทดลองเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ มี Bifida Ferment Lysate เนี่ยค่ะเข้ามาด้วยนะก็เป็นอีก active หนึ่งที่สกินแคร์ตามเคาน์เตอร์แบรนด์เขาก็นิยมใช้เนาะมาช่วยฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรงมาช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวแถมสองสูตรเนี้ค่ะอยู่ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง ส่วนจุดที่หมองคอมเมนต์ก็คือว่าเขาเป็นสูตรที่ใส่ active มาหลายตัวมากสำหรับคนที่กังวลในแง่ของการระคายเคืองเนี่ยค่ะอาจจะต้องมีการทดสอบที่ท้องแขนก่อนนะแต่โดยส่วนตัวหมองใช้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าคุณคุณที่อยากจะบำรุงให้ครบตั้งแต่ขั้นตอนการทำความสะอาดเลยค่ะ จริงๆ Happy to the Skin เขามีผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะ เขามีตัว cleanser ด้วยค่ะคุณ Happy to the Skin Ever Clear Acne Fighting Gentle Cleanser นะคะสูตรนี้เป็นตัว cleanser สำหรับล้างหน้านะคะ ก็สามารถช่วยลดการเกิดสิวนะในขั้นตอนแรกของการทำความสะอาดผิวเลย หลังจากนั้นก็ต่อด้วยตัวโลชั่นได้เลยค่ะ Happy to the Skin Ever Clear Acne Fighting Treatment Lotion นะคะ ก็เป็นโลชั่นที่มีส่วนผสมของสารช่วยผลัดเซลล์นะแล้วก็มีสารที่ให้ผิวดูชุ่มชื้นฉ่ำน้ำนะลดภาวะผิวแห้งเป็นขุยได้นะคะข้อดีก็คือสามารถที่จะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ทันทีเลยหลังจากที่เราล้างหน้านะคุณคุณก็สามารถใช้สองตัวนี้คู่กับสองสูตรที่หมองรีวิวไปเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะจะได้ครบเซตใครที่เคยลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Happy to the Skin แล้วอย่าลืมมาเมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียหมองไปแล้วค่ะ